โดยพลัง Matrix Redefinition ของเอานั้นมันนั้นไม่ใช่แค่การย้อนเวลาเพื่อแก้ไขอดีตแบบซูบารุแต่มันนั้นเป็นการสลักช่วงเวลาวินาทีต่อวินาทีเสี้ยววินาทีต่อเสี้ยววินาทีเอานั้นต้องเดิมพันด้วยความตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อหาวิธีการเดินหมากที่ถูกต้องที่สุดในขณะที่วีรบุรุษคนอื่นๆนั้นเติบโตผ่านการสะสมประสบการณ์ในชีวิตจริงแต่เอานั้นก็คือชายที่เติบโตผ่านความตายเอานั้นใช้วิธีการที่สกปรกที่สุดเพื่อขโมยชัยชนะมาให้ได้ตัดภาพมาที่ผลลัพธ์ของการต่อสู้นะครับผมสภาพของเอาเลยตอนนี้นั้นยับเยินไปอย่างมากหน้าบวมปูดเหมือนกับหมูแต่คนที่แพ้นะผมกลับเป็นทางดอเทโลราชาหมูนั่นเองซึ่งทางดอเทโลนะผมก็ได้ถูกลวดสลิงเส้นเล็กๆของเอารัดคอจนแน่นเลือดนั้นไม่เดินสภาพขาดออกซิเจนจนร่างกายร่างยักษ์ของเขานะผมต้องคุกเข่าลงซึ่งความน่ากลัวนะผมก็คือว่าเอานั้นไม่ได้ชนะด้วยฝีมือแต่เอานั้นผมได้ตายไปถึง 23,800 ครั้งในวนลูปนี้เพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการใช้ลวดสลิงนะผมทำการจัดการกับลูกน้อง 55 คนและทำการล้มทางราชาหมูดอเทโลลงได้ซึ่งทางยาเอะนะผมที่มองดูถึงกับเอ่ยปากชมว่าเอานั้นเหมือนกับสัตว์ประหลาดแต่ทางไฮเคลนะครับผมกับแยงว่าเอานั่นน่ะไม่ใช่ของจริงก็แค่ของเลียนแบบที่พยายามจะเป็นสัตว์ประหลาดเท่านั้นส่วนทางด้านปู่ลอมนะครับผมโดยแท้จริงนะปู่ลอมก็คืออดีตเสนาธิการบราก้าคอมเวลเมื่อเขาเห็นกระจกสื่อสารแตกนะครับผมและลูกน้องนั้นก็ได้พ่ายแพ้เขานั้นรู้สึกทึ่งและหวาดหวั่นปู่ลอมนะผมประเมินว่าเอานั่นน่ะไม่มีออร่าที่กดดันแบบทางวิลเฮมแต่ความธรรมดานั้นกลับน่ากลัวอย่างคาดเดาไม่ได้ปู่ลอมนะผมจะได้ทำการงัดไม้ตายออกมาเขานั้นผมได้ทำการยิงศิลาเวทขับไล่ลาตีขึ้นฟ้าเปลี่ยนกลางคืนนะผมให้กลายเป็นกลางวันโดยจุดประสงค์นะผมก็คือว่าเป็นการทำลายความได้เปรียบของการซ่อนตัวและสองนะผมก็คือทำลายกระจกสื่อสารที่เอานั้นได้ใช้อ่านเกมและปู่ลอมนะผมจึงเริ่มวิเคราะห์ตัวตนของเอานั่นน่ะไม่ใช่พูดเอานั่นน่ะไม่มีพรคุ้มครองแต่การรับมือของเขานั่นน่ะมันน่าสมบูรณ์แบบจนเกินไปสรุปเลยครับผมว่าเอานั้นจะต้องมีอำนาจอะไรบางอย่างที่มีพลังระดับเดียวกับแม่มดอย่างแน่นอนปู่ลอมนะผมจึงทำการทดสอบนะผมด้วยการวางกับดักสั่งให้หน่วยที่1นะผมเดินผ่านไปเฉยๆแต่ได้สั่งหน่วยที่2นะผมให้โจมตีอย่างเต็มที่ซึ่งผลนะผมก็คือว่าเอานั้นเตรียมรับมือหน่วยที่1ที่ไม่ควรจะโจมตีนั่นทำให้ทางปู่ลอมนะผมฟันธงได้เลยทันทีว่าพลังของเอานั้นน่ะไม่ใช่การอ่านใจแต่เป็นการมองเห็นอนาคตและเมื่อปู่ลอมนะผมรู้ว่าศัตรูน่ะมีพลังในการมองเห็นอนาคตปู่ลอมนั้นจะได้ทำการแจ้งทุกคนผ่านกระจกสื่อสารว่าเอานั้นมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตซึ่งทางแกสตันนะครับผมชายร่างใหญ่ใจดีก็ได้ตัดสินใจที่ทำการบุกเดี่ยวด้วยตรรกะที่ว่าถ้าเกิดว่าเอานั้นรู้อนาคตแล้วก็แค่ทำการโจมตีให้เหนือกว่าการคาดการณ์ก็จบแล้วตันนะครับผมได้พุ่งไประดมหมัดไม่ยั้งใส่ทางเอาแต่ทางเอานะผมก็ทำการใช้เวทดินสร้างกำแพงที่บวมหินและสามารถรับมือแกสตันได้หมดแกสตันนะผมจะได้ทำการงัดท่าไม้ตายลูกเตะลังกากลับหลังที่เลียนแบบมาจากทางเฟลซึ่งเอานะผมก็ทำการสามารถใช้ลวดสลิงผมดึงขาทางแกสตันจนเสียหลักแม้ขาของทางแกสตันตอนนี้ผมจะหักแล้วแต่ทางแกสตันนะผมก็ยังทำการกัดฟันลุกขึ้นสู้เขานั้นนึกถึงเฟลนึกถึงเพื่อนๆและไม่อยากให้ใครนั้นมาขวางทางพยายามของเขาโดยในโลกแห่งความเป็นจริงนะผมมันนั้นโหดร้ายกว่านั้นเอานะผมได้พูดอย่างเย็นชาไปเลยว่ามันนั้นได้ผลนี่นาก่อนที่ทำการซัดแกสตันนะครับผมจนหมอบกระแตตุยไปเลยและฝากให้ไฮเคลนั้นจัดการต่อและในขณะที่เอานะครับผมคิดว่าสถานการณ์นั้นได้เคลียร์ไปแล้วและเขานะผมก็กำลังจะไปทำการช่วยยาเอกซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับผมต่อให้ศัตรูมากัน 500 คนนั้นยาเอะนั้นก็สามารถจัดการได้สบาย แต่เอานะผมไม่ได้อนุญาตให้ทำเช่นนั้นและในจังหวะที่เอานะผมกำลังจะไปนี่เองผมก็ปรากฏว่าแสงสีขาวสว่างวาบนะผมก็ได้ปรากฏขึ้นที่ขอบสายตาของทางแกสตันที่กำลังจะเลือนลางมันนั่นก็คือคาถาแห่งดวงดาวอุปกรณ์เวทมนต์ในตำนานที่สร้างขึ้นโดยแม่มดในอดีตนั่นเองโดยความสามารถของมันนะผมคือว่าทำการยิงลำแสงไล่ล่านะผมไปยังเป้าหมายอย่างไม่ลดละจนกว่าจะโดนตัวซึ่งลำแสงที่ว่ามาแล้วผมก็พุ่งตรงมาใส่เอาซึ่งเอานะผมก็รู้ว่าเขานั้นไม่สามารถหลบพ้นได้แน่ๆเอานะผมจะได้ทำการใช้วิธีการนะผมโดยการใช้โล่มนุษย์ซึ่งเอานะผมได้ทำการผลักไฮเคลไปรับแสงของคาถาแห่งดวงดาวเข้าไปเต็มร่างของไฮเคลแล้วผมถูกแสงระเบิดจนไหม้เกรียมแต่ด้วยความอึดนะครับผมของทางไฮเคลนั้นรอดมาได้วงเล็บจวนเจียนที่จะตายอยู่แล้วทำให้เอานะผมรอดพ้นวิกฤตนี้ไปซึ่งคนที่ได้ทำการยิงลำแสงนี้นะผมนั่นก็คือทางเคมเบอรี่ที่พยายามจะยิงซ้ำใส่ทางเอาแต่ร่างกายของเขาแล้วผมก็รับภาระไม่ไหวเพราะฝืนใช้ของวิเศษนะผมทั้งที่ตัวเขาเองนั้นไม่มีคุณสมบัติพอทำให้ทางเคมเบอรี่นะผมได้โดนอนุภาพตีกลับจนสลบไปและในช่วงเวลาที่เคมเบอรี่สลบไปนี่เองครับผมทางโตโต้เจ้าของสวนคุกดอกไม้เมื่อเห็นว่าคนรักของตัวเองอย่างทางเคมเบอรี่นะครับผมสลบเหมือดไปนั้นเธอนะผมก็พยายามที่จะทำการลอบสังหารเอาเพื่อแก้แค้นแต่เอานะผมก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้นะเขาได้ผ่านวนลูปมาเป็นหมื่นครั้งได้ทำการใช้ลวดรัดคอเธอนะผมก่อนที่จะทำการจัดการเธอด้วยพัดยาพิษนะผมจนสลบเหมือดไปอีกคน และเมื่อทำการจัดการกับเหล่าตัวป่วนเสร็จแล้วนะผมเอานั้นจะได้มุ่งหน้ากลับไปยังจุดเริ่มต้นเพื่อเผชิญหน้ากับบอสใหญ่อย่าทำบราก้าคอมเวลปูลอมนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ผมเอานั้นได้ตายมาแล้วกว่า 29,221 ครั้งเพื่อที่จะมาเผชิญหน้ากับทางปูลอมนั่นเองโดยเอานั้นผมได้เปิดเผยกับปูลอมไปเลยว่าเขานั้นได้ตั้งกฎเหล็กเอาไว้ว่าจะไม่ฆ่าใครเลยเขานั้นจะใช้วิธีการหักแขนหักขาตัดกำลังของศัตรูกว่า 500 คนแต่ไม่เอาถึงตายเพราะเขานั้นไม่อยากให้ใครนั้นตายต่อหน้าต่อตาเขาอีกซึ่งทางปูรอมนะครับผมพอได้ยินแบบนี้นะก็ใส่แย่ยิ้มและงัดเอาแผนซ้อนแผนนะผมออกมาปูรอมเนี่ยผมได้บอกกับเอาไว้เลยว่าเจ้านั้นน่ะไม่ได้ฆ่าพวกนั้นงั้นเหรองั้นดีเลยเพราะว่าข้านั้นได้เตรียมยาต้องห้ามเอาไว้แล้วซึ่งยาที่ปูรอมเตรียมไว้นะผมก็คือว่าจะทำให้ทหารที่บาดเจ็บนั้นกลายเป็นซอมบี้สงครามที่ไม่รู้จักความเจ็บปวดพร้อมจะลุกฮือนะผมขึ้นมาต่อสู้ใหม่ได้อีกครั้งและนี่ก็คือความโหดเหี้ยมของอดีตเสนาธิการของเหล่ากองทัพครึ่งมนุษย์นั่นเองและในระหว่างนั้นเองครับผมปูลอมนั้นจะได้ทำการโชว์นะครับผมบทสนทนาทางจิตวิทยาที่ทำให้เอานั้นถึงขนาดขนลุกขึ้นมาซึ่งปูลอมนะผมได้พูดกับเอาไปว่าดูเหมือนกับว่าบทสนทนานี้นะจะเป็นครั้งแรกสำหรับเจ้าสินะซึ่งปูลอมนะครับผมไม่มีพลังพิเศษแต่ใช้สมองล้วนๆก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าเอานั้นมีความสามารถในการรับรู้ผลลัพธ์ในอนาคตและวนกลับมาแก้ไขได้ซึ่งปูลอมนะผมก็สามารถจับทางได้แล้วว่าเอานั้นพยายามเลี่ยงจุดที่อันตรายที่สุดและพยายามต้อนลอมนั้นให้จนมุมปูลอมนะผมจะได้บอกได้เลยว่างั้นข้าก็แค่เปลี่ยนจุดที่เจ้านั้นคิดว่าปลอดภัยให้กลายเป็นเตาหลอมที่หนีไม่ได้ก็พอแล้วลอมนะครับผมได้ทำการงัดท่าไม้ตายใบสุดท้ายออกมานั่นคือการพีชีพลอมนะผมได้ทำการกินยาต้องห้ามเพื่อเพิ่มพลังของร่างกายจนขยายใหญ่ขึ้นและส่งสัญญาณนะครับผมเรียกเทพมังกรวูโกนิก้าที่ลอยอยู่บนฟ้าโดยแผนของลอมนะผมก็คือว่าจะทำการล็อกตัวเอานั้นไม่ให้หนีทำการใช้ศิลาเวทขับไล่ลาตีสร้างภาพลวงตานะครับผมในพื้นที่ตรงนั้นให้ดูเหมือนกับทุ่งหญ้าว่างเปล่าดังนั้นนะผมเทพมังกรนั้นจะเห็นว่าไม่มีคนเพื่อโดนภาพลวงตามันนะผมจะได้ตัดสินใจที่ทำการใช้ลมหายใจมรณะนะผมลงมาเพื่อกวาดล้างพื้นที่และนี่ก็คือแผนแลกชีวิตนะผมของทางลอมที่จะใช้ลมหายใจมังกรทำการเป่าทั้งตัวเองไปพร้อมกับเอาเลยซึ่งเอานะผมพยายามที่จะดิ้นหนีอย่างสุดแรงแต่เอานะผมก็สู้แรงของปูนลอมที่กินยาโดบเข้าไปไม่ไหว และเมื่อลมหายใจของเทพมังกรนะผมได้พุ่งลงมา ในวินาทีที่ความเป็นความตายกำลังจะมาถึง ปู่ลอมนั้นผมก็นึกถึงภาพของหน้าหลานอย่างเฟล ภาพความทรงจำนั้นได้หลั่งไหลเข้ามา เขานั้นได้ยิ้มรับความตายอย่างสงบ แต่ในทันวินาทีนั้นเองผมก็ได้มีเสียงดังระเบิดเกิดขึ้น ลมหายใจมังกรนั้นไม่ได้พุ่งเข้ามาที่ทางปู่ลอม แต่ลมหายใจของมังกรนะผมได้ถูกเบี่ยงวิถีไปยังทุ่งหญ้าว่างเปล่า ซึ่งทำให้ปู่ลอมและทางเอานะผมกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเพราะแรงลม ซึ่งคนที่เข้ามาขัดขวางแผนการฆ่าตัวตายนี้นะผมไม่ใช่เอาแต่เป็นเฟล เฟลนะผมได้ทำการใช้คาถาแห่งดวงดาว ที่ทางเคมเบอรี่นะครับผมทำตกไว้ทำการยิงพลังสวนขึ้นไปนะผมเปลี่ยนทิศทางของลมหายใจมังกรช่วยชีวิตของปู่ลอมได้อย่างฉิวเฉียดซึ่งเฟลนะผมก็ได้ยืนล้อมให้เพราะก็ตะโกนด่าปู่ลอมไปเลยว่าไอ้ตาแก่บ้าการเตรียมใจตายกับการอยากรีบไปตายเดี๋ยวนี้มันน่าคนละเรื่องกันเลยไม่ใช่หรือไง ซึ่งเอานะผมก็สามารถรอดมาได้แบบสะบักสะบอมส่วนปู่ลอมนั้นผมที่วางแผนมาอย่างดีทั้งแผนการรบแผนจิตวิทยาแผนพีชีพสุดท้ายนะผมก็ได้พ่ายแพ้ไม่ใช่เพราะว่าพลังของศัตรูแต่พ่ายแพ้กับความรักของหลานสาวของตัวเองและนี่คือจุดจบนะผมของศึกประลองปัญญาระหว่างเอาผู้เห็นอนาคตกับทางบราก้าคอมเวลจอมทัพผู้บ้าคลั่งซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ